อ่าสวัสดีครับ <coughs> อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอ่าเครื่องซักผ้านะครับ Turbodump Smart Inverter นะครับรุ่นนี้นะครับ กดไม่ติดครับ กดไม่ติดทีนี้ผมไปสังเกตดูอ่าระบบสายไฟของมันนะครับ รู้สึกว่ามันชื้นมันเปียกหมดเลยนะครับอ่ามันเป็นแบบยางอ่าพวกที่อ่าเทปพันนะครับ และเกิดความชื้นรู้สึกว่าเวลาผมเอามิเตอร์ไปวัดนะครับ มันจะ error เข้าหากันได้หมดเลยครับ ผมก็เลยจะเช็ค อ่าถอดสายไฟทั้งหมดออกมาเช็คนะครับเนี่ยครับไม่ <coughs> ไม่ให้มันเปียกชื้นนะครับเนี่ยครับ นะครับ นะครับ มันบอกเหมือนกับว่าบอร์ดเสีย <laughs> ลักษณะว่าบอร์ดเสียนะครับเนี่ยอันนี้เจ้าของก็ฟันธงครับเจ้าของเขาก็เป็นช่างนี่แหละครับบอกว่า อ่าบอร์ดมันเสีย เพราะเขามันกดไม่ติดแบบนี้นะครับเนี่ยนี่ผมก็เลยมาเช็คดูหนูไม่กัดนะครับ ไม่มีหนูกัด ทีนี้ไอ้ตรงนี้ครับ พวกสายพวกนี้ครับ ตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ อ่า รุ่นนี้เขาจะพันมาจน ติด ซ็อกเก็ตเลยนะครับเนี่ยครับนี่ครับ อันนี้ไฟเข้าตัวนี้ครับเขาจะพันมาหมดเลยครับเนี่ย อันนี้ผมออกนะครับ เหนียวนะครับ เปียกชื้นเหนียวหมดเลยนี่ครับ อันนี้ไฟเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่เลาะทางนู้นออกหมดเลยนะครับ อ่า เพราะเวลาผมเอาวัดมาพบอ่า เอาแตะเส้นไหนไม่แต่แตะข้างนอกนี่ มันยังมาเลยครับ แสดงมัน error แง่ๆเลยเนี่ยตรงนี้ครับ <coughs> และไอ้ตัวโน้ตอีกเหมือนกันครับ ไอ้ตัว ตัว เนี่ยครับ ตัวจ่ายไฟนะครับ อ่า อ่า ไฟเข้าไฟออกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับโผออกหมดเลยครับ อันนี้เขาจะพันกันไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องไปถอดปลั๊กออกก่อนครับ อ่า แบบนี้ครับ เนี่ยครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยครับ เนี่ยเขาจะเนี่ยเหนียวหมดเลยครับเนี่ยครับ เปียกน้ำเปียกชื้นอะไรไม่รู้ เนี่ยผมออกหมดนะครับ เนี่ยเขาจะพันหมดเลย เขาจะพันมาตรงอ่า อ่าติดอยู่แบบนี้เลยครับเนี่ยแบบแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย แบบนี้เลย เนี่ยผมต้องเอาออกหมดเลยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยครับอ่าเหนียวเป็นยางเลยครับเนี่ยพวกเนี้ย นี่ผมเช็ดไปละครั้งนึงแล้วนะครับเนี่ยครับเนี่ยมันพันมาหมดเลย ทีนี้ผมจะเอาออกให้หมดเลยครับเนี่ยสายไฟตรงเนี้ยผมผมจะเลาะ อ่าเลาะที่มันพันเทปแบบนี้ไว้หมดนะครับเนี่ยครับเอาออกไปเลยนะครับนะครับ อาจจะเหลือไว้แต่ข้างหน้าโน่นอ่าเท่านั้นเองเพราะข้างหน้าอาจจะไม่เป็นไรเพราะพวกนี้มันจะชื้นเหนียวเหนอะหนะไปหมดเลยครับเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ออกก่อน <laughs> แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ถ้ามันพันแบบกระจุกแบบนี้นะครับ มันสามารถเกิดความชื้นและ อ่าเป็นละอองน้ำไหลลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับและทำให้ไอ้พวกเนี่ยครับสายไฟพวกนี้ครับอ่าจังหวะที่มันร้อนมันสามารถอ่า มีไฟกระโดดเข้าหากันได้นะครับพวกนี้ครับผมจะออกหมดเลย กดก็ไม่ติดครับเปิดยังไงก็ไม่ติด อ่าเจ้าของเขาก็เป็นช่างเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าบอร์ดมันเสีย เขาก็เลยให้ผมมาเช็คดู อ่าผมมากดที่บ้านผมก็ มันไม่ติดเหมือนกันครับแต่ผมมันสังเกตดูสายไฟพวกนี้ มันน่าจะมีปัญหาเพราะพวกนี้มันใช้อ่ากระแสไฟสูง <laughs> เนี่ยครับ ต้องเช็ดออกให้หมดเลย เนี่ยครับ แต่พวกสายวาล์วน้ำนี่ไม่เป็นไรครับไอ้สายไฟตัวนี้แหละครับ เห็นไหมครับเปียกชื้นหมดเลยเนี่ยครับสายสายไฟที่ห่อตรงนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ต้องออกให้หมดเลยนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับเปียกหมดเลยนะครับเนี่ยครับที่มันห่อตัวเนี้ย เปียกชื้นหมดเลยครับ อันนี้ก็เปลี่ยน สายไอตัว pressure วัดระดับน้ำนะครับ นี่นะครับแจ็คแจ็คอ่าซ็อกเก็ตสายไฟนะครับ เนี่ยครับ ที่มาเส้นนี้ครับเนี่ยครับ อันนี้ไฟเข้านะครับนี่ครับมาจากเส้นนี้ <laughs> เนี่ยครับเลาะออกให้หมดเลยครับเนี่ยครับออกมานี่ครับเนี่ยครับ อย่าให้มันเปียกชื้นเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เราหลังจากที่เช็คดูแล้ว แถวๆนี้นะครับช่วงช่วงอ่า ซ็อกเก็ตพวกนี้ครับมันจะห่อมาหมดเลยห่อจนเต็มเลยครับ มันชื้นเลยครับเนี่ยครับถ้ามันชื้นระบบหยุดการทำงานได้นะครับ error เลยนะครับ เอานะครับผมเช็ดแล้วเหลือแต่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเหลือแต่ตรงนี้แหละครับไอ้ที่ ที่บอร์ดนี่พอแล้วครับอันนี้นี้ไอ้ตรงที่พวกนี้ครับไอ้ที่แจ็คเสียบซ็อกเก็ตแบบนี้ครับเราก็ออกด้วยนะครับอย่าให้มันไปใกล้เกินเขาพันจนติดนี่เลยครับบางครั้งมันเกิดความร้อนความเย็นเกิดละอองน้ำไหลเข้าไปได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมยังจะต้องเอาออกอีกนะครับเดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะครับเนี่ย เปียกหมดเลยครับตรงนั้น เดี๋ยวลองเสียบไฟดูก่อน เห็นไหมติดเลย อ่า พี อี ดี อี ครับขึ้น ดี อี เซนเซอร์ไม่ได้ต่อนะครับ อ่าเซนเซอร์วางวางอยู่ข้างนอก <laughs> เซนเซอร์วางอยู่ข้างนอกไม่ได้ไม่ได้ต่อนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวเอาแม่เหล็กลองทาบดูก่อนนะครับ นี่ครับ เอาแม่เหล็กทาบไม่ได้ตำแหน่งของมันนะครับ มันก็ยังไม่ทำงานเลยนะครับนะครับ เห็นไหมครับทำงานแล้ว อ่า บางครั้งแม่เหล็กเราจะคิดว่ามันเป็นแม่เหล็กนะครับ <coughs> มันต้องมีลายของมันครับมันมีเหลี่ยมมีลายอ่าบางบางบางอันนะครับมันจะดันอ่าบางด้านมันจะดูดนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้บางรุ่นเขาก็จะใช้แบบดันบางตัวเขาก็ใช้แบบดูดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้รู้สึกว่ามันดูดแต่ถ้าผมกลับด้านไปปุ๊บ <coughs> มันไม่ทำงานเลยนะครับนี่ครับ ดูนะครับเดี๋ยวถ้าไปจังหวะที่มันดันนะครับ เห็นไหมนี่ครับ ทั้งที่แปะแตะกันอยู่แท้ๆนะครับนะครับ อ่าถ้าอยู่ตำแหน่งที่ดูดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะบางครั้งแม่เหล็กที่เราวางตำแหน่งให้มันนะครับ มันมีอย่างที่ผมว่านะครับอ่าอีกด้านหนึ่งดันอีกด้านหนึ่งดูดก็มีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอ่าเซ็นเซอร์กับแม่เหล็กเนี่ยครับอ่าถ้าเราคิดแบบง่ายๆว่าเอ้ยไหนๆก็มีแม่เหล็กแล้วไม่ใช่นะครับ ต้องพยายามขยับดูมันนะครับอันนี้เอาละครับ ตอนนี้อ่ารู้สึกว่าอ่ามัน มันติดแล้วนะครับเมื่อกี้มันมาจากบ้านเจ้าของกดยังไงก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่าประกอบดูใหม่แล้วก็จะปั่นแห้งเดี๋ยววางให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กไฟออกก่อน อ่าครับตอนนี้ผมได้ล็อกสายไฟไอเทปพวกนี้ออกหมดเลยนะครับนี่ครับ ไม่เหลือแล้วครับเนี่ยไอตรงนี้สำคัญมากนะครับเนี่ย อ่าอย่าให้มันพันติดจนชิดเกินไป ผมล็อกสายไอ้พวกเทปออกหมดเลยนะครับนะครับ เช็ดให้มันแห้งหมดเลยครับเมื่อกี้ตอนที่ผมเอาออกใหม่มันเปียกหมด <laughs> สายไฟวันนี้เปียกเลยครับอ่าที่เทปพันแบบนี้ครับเนี่ยเทปพันแบบนี้ครับ อ่า มันจะไอ้ตรงนี้จะเปียกหมดเลย ตั้งแต่นี้มาเลยครับเนี่ยตั้งแต่ หม้อแปลงนะครับมาเปียกหมดเลย มาถึงตรงนี้ยังเปียกอยู่เลยนะครับเนี่ยครับผมได้ออกมาถึงตรงนี้อ่ามาจับดูทางนี้ไม่น่าเป็นไรนะครับ ตรงนี้มันรู้สึกมันแห้งๆ อ่าจากนี้มาเปียกชื้นหมดเลย เดี๋ยวจะถอดแจ็คเสียบออกก่อนนะครับ แล้วก็จะอ่าไปวางตำแหน่งของมันเก็บสายไฟไว้ก่อน แล้วก็จะลองปั่นหมาดดูนะครับ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้มันติดแล้วครับ นี่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะครับ แค่เลาะสายไฟ เพราะสังเกตว่า <coughs> วัดจากตรงโน้นอ่า แค่เอามาเสียบข้างในนี่นะครับ มันเดินหมดเลยครับ <laughs> เนี่ยนะครับ ผมวัดนะครับ เนี่ยที่มันพันเทปมาเนี่ยนะครับ ผมเอาจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วเอามาแหย่ตรงสายไฟวันนี้ทั้งกระจุกที่มันพันไว้เนี่ยครับ อ่า มิเตอร์ขยับหมดเลยครับ แสดงว่ามันมีน่าจะมีสายไฟมันรั่ว หรือมัน error ทำให้ระบบหยุดการทำงานได้ อันนี้ก็มีส่วน เพราะว่ามันเกิดสนามแม่เหล็กได้นะครับ เดี๋ยวเราออกมาใหม่นะครับ ถอดแจ็คคนนี้ออกก่อนเก็บสายไฟล็อกไว้ตามเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดปัดหมากดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อน <laughs> มาลองดูก่อนไปเก็บสายไฟก่อน อ่าเนี่ยครับ อ่า สายไฟพวกนี้มันชื้นไม่ได้เลยนะครับพวกนี้เกิดสนามแม่เหล็กเลยนะครับ เนี่ยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเสียบไฟดูก่อนนะครับ